ครับผมอันนี้อีกหนึ่งกรณีนะครับที่รถแบตหมดหรือว่าเปิดไฟค้างเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ลองสตาร์ทดูนะครับให้เจ้าของรถลองสตาร์ทดู เกลี้ยงนะครับอันนี้ เราก็ใช้พอแล้วครับเดี๋ยวไดจะพัง นี้เราจะใช้ตัว Jumpstart นะครับที่นำเข้ามาจากมหานิยมตัวใหม่ล่าสุด นะครับ อันนี้แจ๋วมากอันนี้กรณีจริงๆเลยนะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับคีบเข้าไป นี่นะครับแล้วคีบเข้าขั้วลบเนี่ยครับตามนี้เลย แล้วจากนั้นนำเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่อง Jumpstart มหานิยมนะครับมาเสียบเข้าไป เสียบขั้วนะครับเข้าไปตามนี้ นะครับปึ๊บแล้วทำการเปิด ปึ๊บแล้วก็สตาร์ทรถได้เลย นะครับเดี๋ยวดูนะครับแป๊บเดียวนะครับสตาร์ทติดเลย
โอ้
เนี่ยครับ
สุดยอด
อันนี้นวัตกรรมใหม่ของ Jumpstart มหานิยม ซึ่งตัวนี้รถเสียยามฉุกเฉินนะครับช่วยคุณได้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับบางท่านบอกซื้อแบตลูกใหม่ดีกว่า ก็ลองรถแบตหมดสิครับตอนค่ำคืนหรือยามวิกาลคุณจะไปหาแบตที่ไหนมาพ่วงถ้าคุณไม่พกติดรถเอาไว้นะครับและนอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการชาร์จมือถือโน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลยนะครับพกไว้สักเครื่องนึงครับอุ่นใจ